Very warm
สวัสดี ครับอยู่กับกล้วย GKTV นะครับ วันนี้อยู่กับในศึกที่ 1 เจอกับที่ 2 ก็คือจิ้งจอกอาสยาม เฮ้ย ไม่ใช่ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับ ผีเลดเดวิล เลดเดวิลไงเดวิลแปลว่า ปีศาจแดง นะ red นี่มันเหล้าปะ
Well, they've got some good individuals at the back, and they've also got great understanding across that back line.
ยามลมโชยโอยพัดมา มันสุขอุลาแสนเพอ ดู line up ของจิ้งจอกอาสยามยังไม่เลิกเล่นอีก จิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้ ให้พระให้เณรคำมาพรมน้ำมนต์
He has been in tremendous form recently.
ในเกมให้เณรคำมาพรมน้ำมนต์ชนะนะชนะนะ
This is then the Manchester United lineup.
ก็ขออภัย
Bastian Schweinsteiger
โอ้ยรั่วครับรู้สึกว่าไม่ได้นอนมันรั่วๆ
And they'll play with a sole striker.
นี่ครับกรรมการเอามาตั้ง บอลแล้วครับเอาบอลมาตั้ง
It looked as though the fans that came and gave great support even when Leicester were losing.
จับตาดูครับจับตาดูเจมี่วาร์ดี้ครับเราจะเห็นไหมจับตา
They're going to have Premier League football again when it looked so unlikely in that winter of 14-15.
It was the great escape
มาถึงยิงเลย
to beat all escapes and they'll be pleased. It's always been regarded as a bit of a yo-yo club. It was in my time, Leicester, but they have got a chance now with this kind of state.
นี่ครับ เจมี่วาร์ดี้
And here's the shot.
ปั่นไปก็ติดเอ้า เอ้า
Shot was a decent enough one, but too straight.
โอ้กรรมการ ไม่ได้มองจังหวะเมื่อกี้ครับวาร์ดี้
And Herrera.
จากเสียบ
Inler.
แทงจังหวะนี้ครับโอ้โหเลสเตอร์ซิตี้เราจะไม่พลาดชื่อครับผมเราไม่ชื่อเราจะพลาดแค่เจมี่วาร์ดี้อย่างเดียวรู้จักคนเดียว นี่ครับแทงให้กับ เอาหลุดเลยหลุดเลยโหความเร็วเป็นของปีศาจครับ โจทานอิงแลนด์ โจทานวอเตอร์ อ้าวฟาวกรรมการชี้ฟาวเลยครับ ระยะ 40 ถ้าเป็นผมเราเดปายยิง ผมไม่เอานะครับบาสเตียนชวันสปายสไนเปอร์ เอามาทำไม ยิงทำไม เอาเดปายยิงเหรอในเกมมันไม่ใช่ของจริง อุ้ยเข้าจังหวะนี้ครับอันเดเอเดราเฮเดรา เหลืองไปสิครับ
Very early in proceedings here.
ปั๊มบอลครับ
At all for that lad, but he can't have any
ไม่ใช่ ที่เติมน้ำมันนะครับอันนั้นปั๊ม
Christian Fuchs.
ปั๊ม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 
By a diving goalkeeper.
เดวิดมอย
A corner. The referee has given a corner here.
ดีกีอาแผงดิสแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเสียบผมครับจาน เสียบผม โอ้โหมันเสียบผมจานเมื่อกี้ โอ้ EA
And Herrera. Possession
บอกครับนี่ครับพรดีครับ พรดีต้องพรพรทุบ .com โดนคสช.แบนแล้วนะครับพรดี
Ashley Young. Wasteful pass.
พรเป็นการ์ตูนชนิดหนึ่งครับ จำเอาไว้นะหนูๆ PORN พร
Well, they're back defending and they've cut the pass out there, and maybe that will ease the pressure.
วาดี้ชิงได้สวยครับแต่ก็ล้ำหน้าไปครับรู้จักคนเดียวผมรู้จักแต่วาดี้นะ ไม่รู้จักชื่อนักเตะไงโอ้ถ้าเป็นเชลซีอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นดาวรุ่งก็จำชื่อได้นะหรือเปล่าวะ
And Herrera.
โอ้โหแย่งมากับเท้าเลยครับเอเรล่า
Seen a pass, cut it out.
คือถ้าบอลไม่ถึงกองหน้ามันก็ไม่ถึงประตูครับใช่ไหม
The opposition back off, they could be in trouble.
แต่จังหวะนี้ดูมาซีเย้ายิงเรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
For the goal.
ขึ้นน
And there was a gap to the keeper's left, and he found that with real power.
So the first goal is 1-0.
จิ้งจอกสยามกด เฮ้ยไหนบอกเล่นตามสคริปต์วะ <laughs> จิ้งจอกต้องชนะนี่
And Herrera.
ไม่มีสคริปต์ในนี่คือเล่นสดเลยครับ ยิงจังหวะนี้โอ้ยอย่าว่าโถเดี๋ยวยิงเหมือนระดับอ่อนสุดเลยเหรอวะ ขึ้นหม่งก็ไม่สู้ครับ
And Herrera.
คือจะเอาอะไรไปสู้เขา
Morgan Schneiderlin.
ถามจริง
Real good contest between these two as they jostle for possession.
สิงห์ ขนองนาปาลาหล่น ของจริงอ่ะ
ของจริงผมว่าชนะ ผมเล่นแมนยู
And Herrera goes for goal. Great work from the goalkeeper.
โอ้โหนี่ครับบอลไม่ถึงกองหน้ามันก็ไม่ถึงผู้รักษาประตูครับ แต่มันจะถึงผู้รักษาประตูของเราสิครับต้องไปเก็บบอลอยู่หลังตาข่าย คือผมงัดความสามารถพิเศษของผมเท่าที่มีครับ
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
มันก็บุกไม่ขึ้นนะครับ
As it turned out.
สไตล์บอลของ มันใช้สไตล์บอลไหนอะไม่รู้อะ pressing เหรอ หรือ counter attack เหมือนเชลซี
He's fouled him, Juan Mata.
ข้อมูลไม่ค่อยอ้าวฟาวแมนยูครับ แต่ผมพอรู้นักเตะคนไหนมัน stat ยังไงครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ เนี่ยนักเตะเร็วก็จริงครับ แต่ความคล่องตัวน้อย มาต้า ให้กับเอเดล่า เอเดล่าส่งคืน เอาจังหวะสวนกลับ จังหวะสวนกลับ ล็อกสวยๆอู้ยจุดโทษครับ เราเป็นใครที่เสียบครับ ไม่เล่นอย่างนี้กรรมการบอกไม่เล่นอย่างนี้อีกนะ เชเดนาลิน
Well, quite often
เอา
in that circumstance you would see the yellow card produced. He might be a bit fortunate there.
ยิงตรงกลางครับเจมี่วาร์ดี้ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ชายแดนไม่ใช่โรนัลโดครับ เขาไม่ใช่โรนัลโดเขาชื่อมิสเตอร์เจมี่วาร์ดี้
The keeper stood his ground. He might have saved that, but he didn't.
ยิง เข้าแล้วเสมอแล้วต้องยึดก่อนนะ
ถ้ายิงแบบนี้11นะ มือ
So away we go
จริงไหม
1-all.
จริง ถ้ายิงนะ คือคุณไม่มือ
จะเป็นสถิติใหม่เลยใช่ไหม ของพรีเมียร์ลีกเท่าฟานิสเตอรอย
ไม่
เอาตอนนี้ เท่ากับฟานิสเตอรอย
รอบ
ครับเพราะว่ามีใบเตยอาสยามคอยเป็นแบ็คอยู่นะครับ ท่านกำลังเข้าสู่
And
เอาหนีโอ้ยนี่มีตบมุกด้วยเอาดีครับจังหวะนี้ดูสวนกลับของแมนยูครับจ่ายมาครับ อีกคนหนึ่งครับ อนาคตรุ่งแน่นอนครับ สำหรับประตูเลสเตอร์ซิตี้ที่ชื่อว่าแคสเปอร์ชไมเคิลครับ เขาไม่ เอาแต่มาดูจังหวะนี้โอ้ย้อนหลังเพื่อนไปเยอะครับ โอ้ถ้าตรงตัวเมื่อกี้นะ น่าจะตรงกรอบแน่นอนนะ
Referee's had a good look and decided from what he's seen from this period of play to add on 3 minutes. And here's Young.
แอสซี่ยัง แอสซี่ยังอีก ยังเล่นอีก ยังไม่เปิดอีกยังแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนครับ <laughs> มันไม่เปิดนะโลกมันก็เลยไม่ยังไม่เปลี่ยน 1-1 อยู่นะครับ นะครับจิ้งจอกอาสยามเลสเตอร์ซิตี้
Where the goalkeeper wanted it really, that's not the best idea.
บ้านนะตัวเธอ
Shot on! A decent effort, just off target.
Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction.
จิ้งจอกสยามครับ คนไทยก็ไล่ซื้อทีม
That's the half-time whistle from the referee.
จากอังกฤษไปอีกทีมหนึ่งนะที่มันเป็นสำนักนกฮูกปะ
1-1 at the break.
น่าจะใช่นะฮะอีกทีมหนึ่งนะที่คนไทยซื้ออย่างนี้แหละครับ
Well, on the half-time, it has...
เปลี่ยนตัว
ถ้านี่จิ้งจอกสยามอันนั้นคือนกฮูกสยาม
ใช่
เปลี่ยนตัวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนเคลียร์บอลครึ่งหลังเลย มาเลยครับครึ่งหลังครับ เอาถอดอาจารย์
There's a change coming up, and it's for Manchester United.
ยังออกแล้วเอาเมมฟิสเดปายเข้ามา
เอามาแล้ว
So the referee's happy, and the second half gets
เหลือ 10 คน เลย
เฮ้ยเดปายเขายิงแล้ว
underway.
มันลูกยิงเลย
เห็นโกติออกมาเถียงกับบอยปกรณ์โคตรฮาไปหาดูกันครับฮาจริงๆอันนี้แต่จังหวะนี้เขาลุให้แล้วฮะ ทะลุทะลุทะลุยังเลี้ยงเดี่ยวอยู่ยังเลี้ยงเดี่ยวเอาเสียบครับกรรมการเป่าอีกแล้วครับจุดโทษครับ
สองเลย
Oh dear,
เหลือง
เหรอสองโทษ
they've conceded another
ดิ
สองโทษเลยครับ
penalty.
<laughs> They've just got to learn to stand up and make better challenges in that penalty area.
Well, they've got the penalty. Actually, they probably want the players sent.
อู้ ยังเข้าครับเจมี่วาร์ดี้
Great penalty.
เรียบร้อยครับ 2-1 ครับจาก 2จุดโทษครับ
เพื่อน
ไม่ดีใจเลยครับไม่ดีใจเลยครับถ้ามีภาพสดลง โอ้จะทำสดเลยครับ
คลิปก่อนผมไม่โดนจุดโทษ
When he hit it, I think he might have been worried that it would go over the bar,
ไม่รู้ เอา คืนครับคลิปที่
but it was below the bar, certainly off the bottom of the bar and in.
จะปล่อย คืนนี้ ที่ผมอัดก็น่าจะเป็นเชลซีน่าจะออก
Yeah, I'm not sure whether he actually meant to hit it that high up,
ก่อนคลิปนี้ครับ วันสองวัน
but he doesn't care now.
เขา ชนะครับใบไปเลยเขาชนะ
He's loving that goal.
Off we go again, 2-1.
ผมแพ้ อีกแล้วเอาทีมรักไปแพ้โอ้โหพวกคุณบุญช่องอยากกินลอดช่องเหลือเกินหิวเลยตอนนี้
He's almost lent him the ball on that occasion. He wants it <laughs> returned, and it's returned to him.
แทงจังหวะ นี้ให้กับเบอร์ 11เบอร์ 11ให้เบอร์33เบอร์33เบิร์นต่อให้เบอร์24โอ้โห
Just a heavy touch, the opposition could take the ball away. Gökhan Inler.
เรียกนะ
DKR ต้องออกมาสกัด
เอาเบอร์11ทำยังไง เนี่ยปีนี้
Throw in to come. Inler.
เป็นไร
And now, Huth. And Herrera.
นี่ครับโอ้โหต้องโชว์ความเก๋า แล้วก็ขอตรงตัวกับเจมส์นะครับ
Well, that's a good challenge between the two of them there.
สุดยอดเลย ครับ
Bastian Schweinsteiger.
ก็ถ้าสมมติไม่เหมาะสมไม่สมควรเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมาะสมประการใดในคลิปนี้ก็ขออภัยก่อนเลยนะครับ
Conte.
ก็บางครั้งก็เพื่อความบันเทิงครับเหมือนแถลงข่าวซีเรียส dark ๆไงไม่รู้เนาะ นำแล้วอะ
Nathan Dyer.
ต้องดีใจดี คิดมากเลยครับตอนนี้ครับ
Conte. Darmian.
ทุกสัปดาห์เรามีคู่ใหญ่ๆแน่นอนครับ
Really strong play in the tackle. Richie Delart.
คู่ใหญ่ๆครับ2คู่ครับ
It's a good ball, they could be in.
ผมจะลงคลิปอาทิตย์ ละ
Gökhan Inler.
4 คลิปนั่นเองครับ Goal of the Week Save of the Week ครับ
Mark Albright.
2ครับ แล้วก็ คลิป
It'll be a throw now after the tackle.
ที่ผมแคสเกมบอลเกมอื่นอาทิตย์ละ2คลิปนะครับ
Inler.
มีน้องคนหนึ่งติดตาม
And Herrera.
ซีรีส์
เป็นซีรีส์
ต้องเรียกว่าซีรีส์
Gökhan Inler.
เมเจอร์ลีกคุมเชลซีครับ โอ้โห น่ารักมากน้องคนนี้
He's gone in very fairly and won the ball cleanly.
ยอดครับ ชอบ อุ้ย <laughs> มัวแต่แบบกำลังดีใจนะแล้วก็มีคนมาติชม โอ้ สุดยอดครับ ชอบครับ ติชมเยอะ ผลงานผมจะได้ดีๆครับ
น้ำมาอยู่บนลอยแล้วดึงลงมา
ถ่วงเวลาแล้ว ไม่สนใจแล้ว
Goalkeeper has to go and get the ball for the goal kick.
ตอนสคริปต์ใช่ไหม
ไม่มีสคริปต์ไม่มีเลยในโต๊ะจะไม่มีสคริปต์เลย
Here's Rooney.
โอ้บัสเตียนเสียบอลดื้อๆครับ
Now Bastian Schweinsteiger. One back very quickly.
แทงให้เพื่อนสวยครับเลสเตอร์ซิตี้ counter attack
Gökhan Inler.
counter attack counter attack มองไกล มองไกลยิงโอ้ ยังไม่พออ้าว กรรมการยังไง
That's taken the heat out of the situation for the moment with that
อย่าโทษสาม
โทษ 3ให้เจม
interception.
โทษสามนี่มีโทษกรรมการแล้ว
ยิง
Richie De Laet.
โอ้โห
Couple of tricks, drop the shoulder and he's away.
เจมแปะ ติดเซฟไปโอ้โหติดเซฟเมื่อ
They've opened them up here.
กี้ติดเซฟพระเจ้า
It's proper clearance, well away from the danger zone.
โอ้เชิด โอ้ติดเซฟ DKR
Well, here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
โอ้โดนเบียดครับกรรมการชูธงครับยกว่าแมนยู
Well, nothing just
He's pointed for the free kick.
ฟาวครับ ลองยิงนี่มันจะเข้าวะ โอ้โหวาร์ดี้เหมือนเปิดให้วาร์ดี้มงครับ
And the goalkeeper read the direction well.
เป็นนักเตะผมเพิ่งรู้จักสดๆร้อนๆฤดูกาลนี้เอง
Bastian Schweinsteiger in midfield.
มีแต่คนไทยเชียร์
They've got it back via an interception.
เลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมรอง
Richie De Laet.
ทีมชอบนั่นเองพี่โกตีครับ
Oh, I love the tackle. <laughs> It's gone for a throw.
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
He could have been a bit luckier there. Mark Albright.
ชอบเลสเตอร์เหมือนกันครับ เชียร์ทีมรองครับ
Gökhan Inler. Richie De Laet.
ใช่ปะเชียร์ทีมรองว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทีมคนไทยอยู่นี่ไม่ต้องเชียร์
ทีมรอง จากทีมที่เรารักกันเนาะ
Now Rooney. Inler.
อย่างเช่นธีรศิลป์ไปอยู่ทีม ในสเปน ก็มี แต่
ทีมไหน
That's another successful challenge.
ไอ อาบูดาบี
โอ้ย
ทีมสักทีมหนึ่งตกชั้นสเปนมาเลยครับ
Richie De Laet.
โอ้โห ยังไงครับ เอา
No doubt about that, goal kick.
มันไม่ติด หมดแดง แต่ทีมกูเหมือนมี10 คนว่ะ รู้ทำไม
กองหน้าหาย แม่งกองหน้าไม่ได้บอล
ดูนี่เนี่ยเหมือนเอามาก็เหมือนไม่ได้ ไม่เป็นไร
Mark Albright.
เอาแล้วแฮตทริกหรือเปล่าโอ้โห super save ครับ
That could open them up. Goalkeeper can only
โอ้ ว่าจะย้ำใช้ แฮตทริกหรือเปล่าอ้าวตัดเก
parry it out. It's noticeable that the home that's United's free kick.
ม เฉยครับเฉยตัดเกมก็ต้อง วาดี้ตัดอันนี้ตัดบอลเลย
นะ
ต้องเตะทิ้งครับ แดลลี่บิน
It'll be a throw.
ระวังบิน
คุณสำลัก
Mark Albright.
โอ้โห วาดี้น่าขึ้นสัก 81 อย่างนี้เนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
Strong tackling, determination. Schweinsteiger.
มาเทียลมาเซียน สไลด์ไปครับ มาเซียน กุนเชียง
Richie Delart. Inler.
ใจ
Nathan Dyer. Wayne Rooney. Judge that slide tackle to perfection.
เซฟโอ้โหสุดๆครับ
Goes for goal! Well, no scraps for the attackers to feed on from the goalkeeper that time.
ถ้ายิง 3-1 3-1 นี่ผมว่า ปิดฝา โลงกับปิดไฟนอนครับ
Hung on to the ball well.
ลินดาดิบ
จริง
2 minutes left. That's added time. Nathan Dyer.
จริงถ้าเลสเตอร์ซิตี้ชนะ แมนยู
Oh, good skill. Just to lift the ball there at the right moment.
ก็มีแต่คนเชียร์ ครับ
Here's a chance to move forward from midfield after that interception.
อ้าวจังหวะนี้ หลุดไป ซ้ายมีวาดี้ตบให้วาดี้แปดเรียบร้อยครับแฮตทริกครับเอา
This could be it.
บอลกลับบ้านครับเอาบอลกลับบ้านเอาบอลกลับบ้านเอาบอลกลับบ้าน
It's a shot now! He's taken the chance beautifully.
ย้ำชัยครับ ดูงี้
เชียร์
ดูครับ
Well, there is a saying that
หยุดตัวสวง
things come in threes. They've come in threes for him, a hat-trick.
ยิงแบบชิวๆครับ
Not just three goals, but he's played really well.
ถ้าใช้ตูดยิงนี้ ยิงไปนานเลย
His overall game has been top class today.
แบบ ตูดยิงหรือ
ยังดีกับทาง ปั้นทีม
A good look here again by the replay of the goal.
<laughs> กล้องหลังไม่ได้ปั้น AKR นะครับเกมนี้กล้องหลังปั้น
Just a reminder,
เฮ้ย
ปั้นไหม
ใช่ครับปั้นวาดี้ <laughs> จบเกมครับโอ้โหชัยชนะของเลสเตอร์ซิตี้
3-1 it is now, the scoreline.
จิ้งจอกสยาม
The referee
แพ้ก่อน
นะครับ
brings it all to an end at
เลยกูทำ ก่อนแพ้
จิ้งจอกสยามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายคารังจิ้งจอกครับนี่ครับเอาบอลกลับบ้านไปให้ลูกเมียครับบอกแล้วครับ
3-1.
คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพรมน้ำมนต์ให้ก็อย่างนี้ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ <laughs> ก็สำหรับ
ศักดิ์สิทธิ์จน
นี่ครับโอ้ยเดินเข้าห้องแต่งตัวคนแรกครับโอ้โหดูไว้ครับเจมี่วาร์ดี้ครับดาวซัลโวปีนี้ครับ และเขาจะเป็นนักเตะของ เชลซีปีหน้าครับ
เลย
เอาละครับสำหรับก็ GKTV ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวีคหน้าครับ หรือ บิ๊กแมตช์หน้าครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเพิ่งครับ ใครมีคำติชมก็ติชมได้นะครับ ชมก็ได้ครับ ใครชอบกดไลค์ครับ ติดตามคลิปใหม่ๆของเรา คลิปเก่าๆของเรา กดเข้าไปดูในช่องแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย